Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวแชมป์แรกในประวัติศาสตร์กับการแก้ผ้าฉลองแชมป์
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาท์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์ 19 กับสกรีนชื่อของเมสันเมาท์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
ปกตินะครับในการฉลองแชมป์หรือว่าการดีใจในการทำประตูได้เนี่ยมันก็มีหลากหลายสไตล์ใช่ไหมครับอย่างมาริโอ ยูรอฟสกี้เนี่ยแกเคยเอากางเกงขึ้นมาใส่บนหัวหรือว่าบอลเกาโชเซลอาเนี่ยโหดีใจจนเหลือกางเกงในใส่ไว้ตัวเดียวก็มีมันมีการดีใจเยอะแยะมากมายก็เป็นที่จดจำกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเป็นการฉลองแชมป์ครับและก็เป็นแชมป์แรกของสโมสรนี้เป็นแชมป์แห่งประวัติศาสตร์และคนที่แก้ผ้าฉลองแชมป์ไม่ใช่นักเตะแต่จะเป็นใครเรามารอฟังกันนะครับผมวันนี้เป็นเรื่องราวของ Major League Soccer สหรัฐอเมริกาครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าลีกนี้เนี่ยก่อตั้งมา 27 ปีแล้วนะครับเมื่อ 17 ธันวาคมในปี 1993 แต่ว่า MLS หรือว่า Major League Soccer เนี่ยเริ่มเตะกันจริงๆคือปี 1996 ครับ โดยปีแรกนะครับแชมป์เนี่ยเป็นของ DC United นะครับโดย DC เนี่ยถือว่าเป็นทีมมหาอำนาจพอตัวใน Major League Soccer เพราะพวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์ลีกไป 4 สมัย โดยพวกเขานะครับเป็นแชมป์ลีกไปถึง 4 สมัยด้วยกันนะครับผมแหม DC ที่หลายคนอาจจะนึกถึงพวก comic อะไรก็เป็นไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่ครับ DC นี่คือทีมสโมสรฟุตบอลใน Major League Soccer สหรัฐนะครับแต่ว่าแชมป์ล่าสุดของพวกเขาเนี่ยคือปี 2004 นู้นเลยนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเคยมีการดึงเวนรูนี่ไปร่วมทัพมาแล้วแต่ว่ารูนี่ไปร่วมทัพเนี่ยก็ไม่สามารถคว้าถ้วยได้ในตอนนั้นนะครับส่วนที่ได้แชมป์มากที่สุดครับคือ LA Galaxy ครับแชมป์5สมัยซึ่ง LA Galaxy เนี่ยมาประสบความสำเร็จในยุคมิเลเนียมครับในยุคหลังๆ 2000 เป็นต้นมาครับจำได้ไหมครับเบคแฮมเคยไปอยู่กับทีมทีมนี้ก็ได้แชมป์ไป 5 สมัยนะครับส่วนพวก Seattle Sounders นะครับผมก็คว้าแชมป์ลีกได้ 2 สมัยแต่ว่าก็เพิ่งมาประสบความสำเร็จในช่วงยุคหลังๆครับในเมื่อปี 2016 กับ 2019 ส่วนแชมป์ปีล่าสุดของ MLS ครับคือ Columbus Crew ครับได้ไป 2 สมัยคือปี 2008 แล้วก็ 2020 แต่ว่าปีนี้ครับแชมป์เนี่ยได้มีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือแล้วก็เป็นทีมที่ไม่เคยคว้าแชมป์ลีกมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ทีมทีมนี้เนี่ยเคยมีการดึงอังเดร ปิโลแฟรงค์แลมพาร์ดดาบิดบียารวมไปถึงการดึงแพทริกเวียร่านั้นมาเป็นโค้ชด้วยแต่ว่าทีมทีมนี้ก็ยังไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์ได้สักทีนั่นก็คือทีมนิวยอร์กซิตี้ FC นั่นเองนะครับผม ซึ่งทีมทีมนี้ครับก็เพิ่งจะก่อตั้งมาไม่นานครับเพิ่งแค่ 8 ปีเท่านั้นเองครับเมื่อ 21 พฤษภาคมในปี 2013 แต่ว่าถิ่นยังกี้สเตเดียมนี้ก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์และก็ประสบความสำเร็จอะไรได้ครับจนกระทั่งถึงฤดูกาลนี้ เมื่อด้านของรอนนี่เดล่านะครับโค้ชชาวนอร์เวย์เนี่ยก็พาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับแล้วก็พาทีมไปเตะ MLS Cup Playoff ได้นะครับเพื่อหาทีมแชมป์ประจำซีซั่นโดยในรอบนี้ครับจะมีทั้งหมด 14 ทีมด้วยกันนะครับจะมีตัวแทนจาก Eastern Conference และก็ Western Conference อย่างละ 7 ทีมครับ Eastern Conference นะครับก็มีพวก Atlanta United Nashville จะเป็น New England Revolution New York City New York Red Bull Orlando City Philadelphia Union ฝั่งของ Western ครับก็มี Colorado Rapids Minnesota United Portland Timber แล้วก็มี Real Salt Lake Seattle Sounders Sporting Kansas แล้วก็ Vancouver Whitecaps นั่นเองนะครับผมมันอาจจะงงนิดนึงนะครับเรื่องอธิบายก่อนครับอีกอย่างครับลีกนี้ไม่มีตกชั้นเตะวนกันไปนั่นเองทุกปีนะครับแล้วก็ทางด้านของ New York City ทีมนี้นะครับรอบแรกครับในรอบ 14 ทีมสุดท้ายครับในการแบบเหมือนเป็นศึกแบบทีมแบบโคตรเจ๋งที่วัดกันมาแล้วคัดกันมาแล้วครับรอบแรกเนี่ยพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะแอตแลนตายูไนเต็ดไปได้ 2-0 นะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศครับสามารถเอาชนะ New England Revolution ไปได้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับเสมอกันไป 2-2 ครบ 120 นาทียังหาผู้ชนะไม่ได้ครับแล้วก็เป็นนิวยอร์กซิตี้นั้นแม่นจุดโทษมากกว่าครับจุดโทษชนะไป 5-3 แล้วก็มาถึงรอบชิงครับในศึก Eastern Conference นะครับผมเพิ่งเตะกันไปเมื่อ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อวันพ่อของเรานั่นแหละครับผมทางด้านของ New York City ครับสามารถเอาชนะได้2-1นะครับเป็นการฉลองชัยที่ Subaru Park Chester ได้สำเร็จนะครับและพอได้แชมป์ Eastern Conference แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้สิทธิ์ครับไปทำการแข่งขัน MLS Cup 2021 ครับซึ่งจะเอาแชมป์ทางฝั่ง Eastern Conference มาเจอกับฝั่งของ Western Conference นั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะเตะกันไปเมื่อ 11 ธันวาคมเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะครับผมเป็นการเตะที่ Providence Park Portland Oregon ครับท่ามกลางคนดู 25,218 คนครับและคู่นี้ครับโอ้โหแฟนบอลเนี่ยจุใจสุดๆนะครับดูกันเต็ม 120 นาทีครับเสมอกันไป 1-1 ครับ Portland Timbers เสมอกับ New York City จนกระทั่งต้องดวลจุดโทษนะครับแล้วก็เป็น New York City นั้นคมกว่าครับชนะไปได้ 4-2 New York City นั้นซัดจุดโทษไม่เข้า1คนคือนำฝั่งของโมราเลสแต่ฝั่งของ Portland Timbers นั้นทางด้านของโมราแล้วก็วาเลรี่นั้นซัดจุดโทษไม่เข้าสุดท้ายครับทำให้ New York City ทีมนี้นั้นเป็นแชมป์เมเจอร์ลีก MLS Cup 2021 ไปครองได้สำเร็จนี่ก็คือแชมป์สมัยแรกและก็เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรครับแต่สิ่งน่าสนใจครับคือต่อจากนี้ครับโดยก่อนนี้ทางด้านของรอนนี่เดล่าครับกุนซือชาวนอร์เวย์ของนิวยอร์กซิตี้ทีมนี้ได้สัญญากับลูกทีมเอาไว้นะครับว่าถ้าหากคว้าแชมป์ได้เขาจะถอดเสื้อแสดงความดีใจ แต่เหมือนอารมณ์มันพาไปเลยครับพอทีมเนี่ยชนะจุดโทษเนี่ยคือมันลุ้นมามันดีกาสุดๆครับคือแบบเฮ้ยถ้าได้แชมป์เนี่ยจะถอดเสื้ออะไรไม่สนใจเลยครับแกเนี่ยแก้ผ้าเลยครับถอดเสื้อถอดกางเกงเหลือเป็นแค่กางเกงในตัวเดียวแค่ร่อนจ้อนสุดๆนะครับอากาศก็หนาวหนาวเกเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็วิ่งโล่ฉลองแชมป์กับลูกทีมแฟนบอลก็เต็มสนาม Providence Park Portland Oregon แกก็ไม่สนใจครับโอ้โหช่างภาพนี่ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอาแต่ทางฝั่งของเดียร่าคนนี้ไม่สนใจครับพาทีมฉลองแชมป์ได้สำเร็จนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นการทำตามสัญญาครับแกเพิ่งจะมาคุมทีมเมื่อปี 2020 นั่นเองครับมาปุ๊บก็พาทีมได้แชมป์ทันทีก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแรกของนิวยอร์กซิตี้ทีมนี้ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมทีมนี้กันด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของแชมป์แรกในประวัติศาสตร์กับการแก้ผ้าฉลองแชมป์เรื่องเด็ด7ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ